สวัสดีจ้า วันนี้เฮาสิมาแกงขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้นกินนะพี่น้อง ดอกขี้เหล็ก เขาเอามาขาย ตำให้มันละเอียดจักหน่อย เขาบอกว่าแกงได้เลย จักสิขมจักหยัง อันนี้ก็พะโล้เฮา พะโล้หมูสามชั้นหลานน้อย คนละหม้อเด้ ย่ากับหลานกินคนละหม้อนะพี่น้องเอ้ย กินนำกันบ่เป็นนะบาดนี้ ผู้หนึ่งมักแกงขี้เหล็ก ผู้หนึ่งมักพะโล้ ก็เลยได้สายสองเรื่องพร้อมกัน อันนี้พะโล้หมูสามชั้น โนไข่เด้อพี่น้อง โนเพราะหยัง คร้านต้มไข่ สายแบบง่ายๆนะ ถ้าทั้งพี้ก็แกงขี้เหล็ก เอ้า ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป พริก บุบลงไป หมูสามชั้นเฮา บึ๊บลงไป คนจักหน่อยมันแตกกัน นิดนึง ตาลหน่อยนึง แป้งนัวเฮาหน่อยนึง น้ำปลาลงไป ช้อนหนึ่ง ฟังเหตุการณ์มันก่อนว่ามันพอดี เฮาก็บ่ต้องใส่อีก เสร็จแล้วก็กะทิเฮา ขาดไม่ได้คือกะทิ กะทิชาวเกาะ จอก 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 สายพร้อมกันเลย ทั้งหมูสามชั้น ทั้งกะทิ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิกินอย่างแบบมันเลย เพิ่นสิให้ไส้ให้พุงเพิ่นออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กินแต่ของมันๆนะ หอมแล้ว หอมบ่ พะโล้โนไข่ แกงขี้เหล็ก โนยะนาง เป็นเรื่องเป็นราวแล้วพี่น้อง ใส่แต่กระชายกับหอมแดงกับพริก น้ำยะนางเพิ่นก็บ่มีแล้ว เพิ่นก็บ่ใส่ติเนาะ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย